หลายคนมาหาหมอแล้วก็ทำมือแบบนี้เลยค่ะ จับตรงนี้เราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลย สวัสดีค่ะหมอมิวนะคะ วันนี้เนี่ยหมออยากจะมาแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ หลายคนจะเข้ามาร้อยไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องร้อยกี่เส้น มีปัญหาแบบนี้จะต้องใช้ไหมยังไง เราจะต้องดึงไหมตรงไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาสาธิตให้ดูว่าจริงๆแล้วการที่มาร้อยไหมกับหมอเนี่ยการวางไหมของหมอเป็นยังไง แล้วก็จะแก้ปัญหาตรงไหนได้บ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นให้ดูอันนี้ก่อน หลายคนมาหาหมอแล้วก็ทำมือแบบนี้เลยค่ะ จับตรงนี้เราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลย คุณหมอคะหนูอยากได้อย่างนี้ค่ะ คุณหมอคะพี่อยากได้อย่างนี้อยากให้หน้ายกขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าเราดูดีๆนะ เวลาเราจับมือดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ผิวทั้งแถบตรงเนี้ยถูกยกขึ้นมาหมดเลย ซึ่งการจำลองอะไรอย่างเงี้ยคือการทำ facelift facelift ก็คือการผ่าตัดดึงหน้าอย่างนั้นนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ร้อยไหมกับการทำ facelift ไม่เหมือนกันเนาะไม่ใช่อย่างนี้แล้วเราต้องทำยังไงเราก็จะมีรูเปิดไหมตรงบริเวณนี้ถ้าเป็นน้องเนาะเส้นที่1ก็คือลากลงมาแบบนี้ค่ะ ตามแนวตรงนี้เราจะไล่จากกรอบหน้าเข้าไปหาตามปากแล้วก็ตามแนวร่องแก้มนะคะ เส้นที่2ก็จะเป็นอย่างนี้2เส้นก็คือช่วงบริเวณกรอบหน้ากรอบหน้าก็คือตรงบริเวณนี้ค่ะ เวลาเราดึงไหม1นิ้วคือ1เส้นไหมนะคะฟึบฟึบอย่างนี้สิ่งที่ได้ก็คือเขาจะยกขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะช่วงกรอบหน้าถูกยกขึ้นแต่กระเปาะตรงนี้ยังถูกเก็บไม่หมดเพราะฉะนั้นกระเปาะแก้มถ้าใครกังวลตั้งแต่ตรงนี้ถึงบริเวณตรงนี้เลยเราต้องใช้3เส้นนี่ค่ะแนวเส้นที่3มาแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เวลาเราร้อย3เส้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือดึงขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมว่ากระเปาะแก้มของน้องตรงนี้คือถูกยกขึ้นมาหมดเลยถ้าเข้ามาหาหมออยากจะแก้ไขช่วงมุมปากหรือว่าร่องน้ำหมากนะคะหรือว่าจะเป็นร่องแก้มเนี่ยเผื่อใจไว้เลยว่าหมอจะต้องร้อยไหมบนหน้าของคุณเนี่ยประมาณ4เส้นต่อข้างขึ้นไปนะคะเส้นที่4ก็คือจะเป็นช่วงมุมปากตรงนี้นะคะเส้นที่4ก็จะไปอย่างนี้ค่ะ เส้นที่4ก็จะดึงตรงนี้ขึ้นเห็นไหมคะว่ามุมปากน้องไปเลยร่องน้ำหมากดีขึ้นเส้นที่5ต่อมาก็จะวางตรงนี้ เส้นนี้เนี่ยจะได้มุมปากด้านบนและร่องแก้มช่วงล่างเรียบกริบไม่มีร่องน้ำหมากไม่มีร่องแก้มส่วนล่างแล้วต่อไปเส้นที่6ชึบ แบบนี้ค่ะร่องแก้มส่วนบนก็คือช่วงตรงบริเวณนี้แนะนำ6เส้นนะคะดึงไปอย่างนี้ ปัญหาของร่องแก้มสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือต่อให้เราดึงไหมทั้งหมดเนี่ย6เส้นขึ้นไปอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่เห็นคือมันมีร่องสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะที่ไหมไม่สามารถแก้ได้แนวตรงนี้เป็นแนวกระดูกที่เขาทรุดลงไปค่ะเราต้องเอาฟิลเลอร์มาเสริมแล้วก็เติมให้เต็มขึ้นร่องแก้มคุณถึงจะแบบสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบแต่ก็ยังมีหลายคนที่เข้ามาหาหมอค่ะแล้วก็อยากจะดึงตรงนี้ออกไปเลยถามว่าทำได้ไหม ทำได้เพราะว่ามันก็ดึงไปได้ค่ะ แต่ว่าคือการร้อยไหมของหมอส่วนใหญ่อะเราก็จะเลียนแบบความสวยตามธรรมชาติ อย่างน้องเนี่ย อันนี้เป็นรูปแบบของหน้าที่มีแก้มค่อนข้างเยอะ น้องมีตรงนี้ชัดถ้าดึงตรงนี้ออกไปเลยอะตรงนี้ดีขึ้นจริง ๆ แต่ว่าเป็นไงคะ หน้าบานบานกว่าอีกข้างนึงเห็นไหมคะ เพราะว่าเราอะดึงเขาออกไปเยอะโหนกแก้มตรงเนี้ยมันชัดขึ้น แล้วมันต่างกันยังไงกับการที่เราร้อยตรงนี้ คือการที่เราใส่ตรงนี้ขึ้นมาก่อนปุ๊บแล้วเราดึงตรงนี้ออกไปอะคือมันจะเป็นความดึงที่ละมุนมาก แต่ว่าจะมีปัญหาอีกประเภทหนึ่งค่ะดูหน้าหมอก็ได้ ไม่ได้มีแก้มตรงนี้เยอะ เป็นคนที่แบบแก้มตอบหรือว่ามีกระดูกโหนกแก้มชัด ถ้าเราดึงตรงนี้ขึ้นไปเลยแล้วแบบบางคนตรงนี้ตอบแบบตอบมากแล้วเราไปวางไหมผ้าตรงนี้เลยอะค่ะ มันจะบุ๋มลงไปแบบชัดเจนมากเลยค่ะ แก้มของคุณก็จะยิ่งตอบเข้าไปใหญ่ ข้อดีของแนวนี้คือจะทำให้คนที่มีปัญหาแก้มตอบเนี่ยแก้มเขาดูเต็มขึ้น คือการประเมินหน้าเนี่ยไม่ยากเลย เพียงแค่แบบเราเข้าใจตามธรรมชาติของรูปหน้าเรา หมอไม่ได้สอนให้ทุกคนเนี่ยไปประเมินเองแล้วจะต้องร้อยเป๊ะแบบนี้แค่แบบเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะร้อยไหมนะคะ ก็สามารถส่งรูปหน้าตรงนะคะ เข้ามาใน inbox ให้หมอประเมินเบื้องต้นก่อนได้นะคะ วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ